ตากล้องประจำของผมที่อยู่หลังกล้องนะครับ เขาก็เลยมาตรวจ เอ ที เค ให้ผม ปรากฏว่าขึ้นสองขีด สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Tanthai Lifestyle Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เอ ที เค ขึ้นสองขีด หรือติดโควิดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมหายดีแล้วน่าจะได้ประมาณ สิบหก วันแล้วใช่ไหมตากล้อง นับจาก เอ ที เค positive นะครับ มาเริ่มที่คำถามแรก คำถามแรกนี่นะครับ คือสาเหตุที่ผมติดนะคะว่าผมติดมาจากใครอะไรยังไงนะครับ สาเหตุนะครับมาจากที่ผมใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับผู้ติดเชื้อในครอบครัวนะครับอ่าแต่โชคดีที่อาการไม่รุนแรงมากนะครับ ซึ่งผมได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มหนึ่งฝาสีส้มของเด็กไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำรีวิวการฉีดวัคซีน การรับบริการ อาการหลังฉีดว่าเป็นยังไง แล้วก็การปฏิบัติตัวนะครับ นี่คือคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ คือผมน่าจะไปฉีดวัคซีนวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นก็คือปีนี้นะครับ แต่เผอิญเผอิญวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ที่ผ่านมานะครับ ผมดันไปติดโควิดซะก่อน ก็เลยไม่ได้ไปฉีดวัคซีนเร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อีกประมาณ แปด วันผมน่าจะได้ไปฉีดวัคซีนนะครับ นับจากวันที่ ยี่สิบสอง ก็น่าจะเป็นวันที่ สามสิบ นะครับ ที่ผมจะไปฉีดเข็มสองนะครับ คราวนี้นะครับ อาการของผมก่อนที่ผมจะรู้ตัวว่าผมเป็นโควิดนะครับ ก็คือผมมีน้ำมูกเยอะ ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าผมเป็นโรคภูมิแพ้ครับ เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็นึกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา และคราวนี้นะครับ ตากล้องประจำของผมที่อยู่หลังกล้องนะครับ เขาก็เลยมาตรวจ เอ ที เค ให้ผม ปรากฏว่าขึ้นสองขีด คือก็แบบตกใจก็เลยขนของไปกักตัวนะครับ และคราวนี้ตากล้องผมก็เลยลงทะเบียน Home Isolation นะครับ ของโรงพยาบาลอุดรธานี ผ่าน คิว อาร์ Code นี้นะครับ นี่ คิว อาร์ Code นี้เลย เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ แล้วเราก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีชื่อนะครับ สกุล ที่อยู่ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เลขบัตรประชาชน แล้วก็อาการเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กลุ่มเสี่ยงนะครับ นี่คือสำคัญมากเลยนะครับ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยต้องบอกเขาด้วย ผมเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ถือว่าท้วมนะครับ ตากล้องนะครับจะไม่เข้าข่ายอ้วนนะครับ เนื่องจาก คือถ้าเราเข้าข่ายอ้วนนะครับ เหมือนเขาจะไม่ให้ home isolate ที่บ้านนะครับ ซึ่งยาและอุปกรณ์ที่ผมได้นะครับ ยานะครับที่ผมได้ก็จะมียาพารานะครับ ยาลดน้ำมูก ยาแก้แพ้ แล้วก็ยาแก้ไอนะครับ ซึ่งผมอายุ สิบสอง นะครับ ปีนี้ผมเป็นเด็ก ผมก็เลยไม่ได้ฟ้าทลายโจรนะครับ เนื่องจากหมอไม่ให้กิน เพราะว่าเด็กเกินไปนะครับ วันที่หนึ่งนะครับของอาการของผมคือมีน้ำมูกเยอะอ่าตามตอนต้นที่ผมบอกไป วันที่สองถึงวันที่สี่นะครับ ผมมีอาการเจ็บคอมาก กินได้น้อย แล้วก็มีไข้ต่ำๆ ที่สำคัญผมมีเสมหะนะครับ มีเสมหะทุกๆประมาณ นาทีสองนาทีจะมีครั้งนะครับ พอผ่านไปสี่วันนะครับ เริ่มดีขึ้น แล้วก็ไอห่างๆ มีเสมหะอยู่ มีไข้บ้าง แบบตัวร้อนบ้าง หรือว่า มีไข้เลยนะครับ ส่วนยานะครับ ผมรับประทานตามอาการของผมนะครับสมมติว่าผมไข้ขึ้น ผมก็จะกินพารานะครับ ส่วนผมนะครับ ผมไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆนะครับ และอุปกรณ์ทางกระทรวงสาธารณสุขที่เขาให้ผมไว้นะครับ ก็จะมีปรอทวัดไข้นะครับปรอทดิจิตอลวัดไข้ที่วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ โดยจับที่ ปลายนิ้ว และคราวนี้นะครับ วิธีการตรวจนะครับ ให้เราแหย่เข้าไปให้สุดนะครับ แหย่เข้าไปให้สุด ไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับ ผมเคยลองมาแล้ว แล้วก็จะเป็นตารางแบบฟอร์มกรอกประจำวันนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาจะให้กรอกอุณหภูมิว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ วันแรกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ถึงวันที่สิบนะครับ แล้วก็ นอกจากอุณหภูมิแล้วนะครับ ก็จะมีออกซิเจนเราเท่าไหร่ และอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลุกนั่งหนึ่งนาทีว่าค่าของ การเต้นของหัวใจและออกซิเจนนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขียนลงไป ซึ่งอาการผิดปกติอื่นๆนะครับ จะต้องนำการตรวจวัดทุกวันนะครับ ส่งข้อมูลทางไลน์เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับ ประเมินสภาพร่างกายนะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงครับจะได้ไปโรงพยาบาล เช่น ปอดอักเสบนะครับ หัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ ออกซิเจนต่ำกว่าปกตินะครับ แล้วก็ไข้สูงนะครับ นี่คือแบบฟอร์มครับ มีอินเสิร์ตภาพ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะครับ แล้วอยู่อย่างไรในบ้านเดียวกันนะครับ ซึ่งผมครับมีบ้านสองชั้น ซึ่งชั้นสองก็อยู่อีกทางหนึ่งทางนู้นนะครับ ก็จะมีชั้นบนชั้นล่างนะครับ ส่วนคนในบ้านนะครับเขาจะปฏิบัติแบบ new normal นะครับสวมหน้ากากอนามัย แยกของใช้จากกันนี่สำคัญมากเลยนะครับ เนื่องจากการสัมผัสสามารถทำให้ติดได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ งดรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ แล้วก็ใกล้กันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลารับประทานอาหารนะครับ จะต้องเปิดแมสออก ซึ่งทำให้แพร่เชื้อกันได้นะครับ แล้วก็ประมาณ สิบ วันนะครับ ผมสามารถออกห้องได้นะครับ แต่คนในบ้านก็ต้องปฏิบัติแบบ new normal เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโควิดนะครับ ติดกันง่ายมาก แค่เราพูดออกไปผะน้ำลายละอองน้ำลายละอองฝอยต่างๆ ก็กระเด็นไปทั่วทุกที่ เวลาเขาเปิดพัดลมหรือเปิดเครื่องปรับอากาศ เวลามีลมพัดมามันก็ฟุ้งกระจายออกไปทั่วห้องนะครับทำให้คนอื่นที่อยู่ในห้องกับเราสามารถติดได้นะครับ ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในบ้านก็ตามนะครับ ถ้าในครอบครัวใครนะครับ มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือเป็นโควิดแล้วนะครับ อย่าชะล่าใจนะครับว่าเป็นหวัดธรรมดา สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ อาจจะป่วยหนักได้นะครับ แต่ถ้าติดแล้วนะครับ อย่าตกใจเกินไปนะครับ แล้วก็ให้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เราถึงจะผ่านไปได้เหมือนผมเนาะนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็หายป่วยหรือว่าไม่ติดเชื้อเลยนะครับ จะดีมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากปฏิบัติตัวการป้องกันเกี่ยวกับโควิดเนาะซึ่งผมไปเจอเองกับตัวเลย ก็ไม่รู้ว่าแบบในชีวิตนี้จะมาติดโควิดนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Tanthai Lifestyle Channel ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย